ยืนชิดติดขอบชานชาลาชานที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาชานที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
โอ้ไปไหนเนาะขบวนนี้
ชานชาลาชานที่สามจะเป็นขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านยืนชิดติดขอบชานชาลาชานที่สาม โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาชานที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาชานที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายด้วย ทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ นำสิ่งของของท่านรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาชานที่สองครับ สารท่านใดที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์ เดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ นำสิ่งของสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาชานที่สองครับ รถขบวนเที่ยวที่จุดรับส่งผู้โดยสาร